ครบรอบวันเกิด 26 ขวบเต็มปีนี้ของพระเอกผิวเข้มเกรทวรินทร์เรียกว่า lucky in game สุดๆ ไปเลยค่ะ เพราะตอนนี้ละครกุหลาบร้ายกลายรักเรตติ้งพุ่งกระฉูด จนกลายเป็นขวัญใจแฟนๆ ละครทั่วประเทศไปแล้ว ซึ่งในวันคล้ายวันเกิดทั้งที เจ้าตัวเลยขอปลีกเวลาไปทำบุญเพื่อความเป็นสิริมงคลยิ่งๆขึ้นไป โดยมีนางเอกในจอ Matt peeraneeja โผล่มาเซอร์ไพรส์ขอมาร่วมทำบุญด้วยกันนำของสังฆทานไปถวายหลวงพ่อสมชาย เจ้าอาวาสวัดปริวาสก่อนที่จะกรวดน้ำฟังคำสอนและรับพรจากนั้นก็ไปทำทานซื้ออาหารปลาและขนมปังไปเลี้ยงปลาที่อุทยานมัจฉาด้วยกันค่ะ
ช่วง2-3 ปีที่ผ่านมาไม่ได้มีโอกาสแบบนี้คือจะทำก็หลังไปนานๆแล้วหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยฮะแต่เพิ่นปีนี้แบบว่าจังหวะเหมาะพอดีครับก็เลยได้มาทำเรามาทำบุญกับท่านเสร็จท่านก็ฝากเงินเราไปทำบุญที่ช่อง3ต่อท่านอยากจะช่วยเรื่องเกี่ยวกับสึนามิครับ
เราก็ถือว่าโชคดีที่ได้อนุโมทนาบุญไปกับท่านด้วยอะค่ะ
ใช่อนุโมทนาไปกับท่านด้วย